สำหรับตอบแทนโรงเรียนนะครับที่โรงเรียนได้ตอบแทนบุญคุณโรงเรียนสักครั้งสิลูกนะสื่อความหมายออกมาทางภาพเนี่ย ทำภาพนี้ให้ดีที่สุดนะ ที่สามารถเอาไปโชว์เขาได้ ในเรื่องของทักษะฝีมือมาฝึกใช้สีอ่อนกลางเข้ม นะในสองแบบคือแบบนะครับขอให้เสร็จภายในวันนี้เลยถ้าเอาไปแล้วมันค้างนะงานค้างเนี่ยมันงานจะไม่ต่อเนื่อง โอเควันนะมีหลายคณะเขาจะมาเช่าแสดงแล้วก็ถ่ายเป็นเทปเนี่ยสนุกนะ ไม่มีไม่เป็นไรลูกหรือจะเอาเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง จินตนาการหรือถ้าฉันเป็นครูฉันจะสอนอย่างไรบ้าง นะครับให้ทุกคนคิดสร้างจินตนาการ
ธรรมชาติครับ น้ำตกครับทะเลครับทะเลครับ ธรรมชาติครับ ธรรมชาติครับ
เขาบอกว่าภาพที่ดี หนึ่งต้องไม่มี คำเขียนคำบอกไว้ ลงมือได้แล้วลูกเร็ว ตอนนี้ก็อย่าลืมนะครับเราจะเน้นในเรื่องของการใช้สี แล้วไปลูก เราจะเน้นการใช้
มองกล้องด้วยมองกล้องมองกล้องด้วยเร็ว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเกษรบุญนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ ค่ายศิลปะนะคะ หนูก็มีความ ดีใจในค่ายศิลปะวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่หนูได้เข้าค่ายศิลปะ ส่วนความรู้หนูได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ครูผู้สอนจะให้หนูเนี่ยลากเส้นหรือว่าใส่น้ำหนักไปนะคะ แล้วก็ ให้ความรู้ส่วนต่างๆของศิลปะนะคะ ส่วนหนูก็อยากให้ครูทุกท่านเนี่ยจัดบ่อยๆ จัดงานนี้บ่อยๆนะคะ แต่ว่าหนูก็ ใช้สีไม่ค่อยถนัด เพราะว่าสีเนี่ยมันเหมือนสีเปิดปะนะคะ หนูใช้ไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ความสนุกหนูได้เล่นเกมต่างๆนะคะ ครูให้หนูเนี่ยได้ตบมือฟังเพลงหรือว่าส่งลูกโป่งนะคะ หนูก็ได้เล่นร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ส่วนประโยชน์นะคะ หนูก็จะได้ประโยชน์เกี่ยวกับ ให้ใช้สีเป็นหรือว่าไล่น้ำหนักของสีนะคะ แล้วก็ลากเส้นต่างๆ วันนี้หนูก็อยากจะให้ครูทุกท่านได้เห็นฝีมือของหนูนะคะ แต่ ว่านะคะ ทุกคนนะคะ จะ ให้ความรู้หนูต่อไปนะคะ หนูอยากให้ คุณผอ.นะคะ แล้วก็ครูท่านให้ประโยชน์หนูแล้วก็จัดงานนี้ตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
บอกว่าฝึกลิงด้วยไม่ได้ฝึกนักเรียนอย่างเดียว ก็แสดงว่าพวกเราเนี่ย พอเรียนวิชาศิลปะก็ปล่อยตัวเองแบบ สุด limit เลย เป็นลีลาไปเลยตามศิลปะไปด้วยเลย เอานั่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตของพวกเรา เพราะเราต้องนำมาใช้ในการดำรงชีวิตในแต่ละวัน ถ้าเธอไม่มีศิลปะในตัวเอง เห็นเปิดกว้างในด้านความคิด เธอก็คงได้เยอะนะครับ เป็นทั้งความคิดของตัวเอง แล้วก็ได้จากที่วิทยากรให้ท่านอาจารย์ก็ให้ด้วย เธอก็นำมาประยุกต์ ให้เข้ากับตัวเราเอง เหมือนศิลปะบอกว่าอะไรที่มันเป็นศิลปะเนี่ยมันจะไม่มีอะไรตายตัว จำไว้นะครับว่าเราไปแข่งขัน ศิลปะที่ระดับอำเภอสมัยก่อนเป็นอำเภอนะ มีเด็กป.6 ของเราคนหนึ่งไปวาดต้นไม้ว่าต้องอยู่ในกรอบเธอมองเห็นอะไรปั๊บเธอมาประยุกต์ให้เข้ากับตัวเราและสไตล์เราไม่ใช่ ลักษณะอย่างนี้ มันเป็นศิลป์เขาเรียกเป็นศิลป์ แล้วพวกครูทุกคนนี่เหมือนกันนะครูที่มาสอนหนังสือเธอรู้ไหมว่าครูแต่ละคนที่สอนหนังสือไม่เหมือนกัน ครูทุกคนมีความรู้หมดแต่เวลามาถ่ายทอดให้พวกเธอไม่เหมือนกันก็เรียกว่าเอาศาสตร์มาใช้อย่างมีศิลป์เห็นไหม ต้องเอาศิลป์มาใช้มาเกี่ยวข้องหมดเห็นไหมเกี่ยวข้องในชีวิตเราทั้งหมด แล้วก็ขอฝากนะครับว่าที่เธอได้ไป2 วันนี้อย่างที่ ครูขวัญเขาบอกกับเธอว่ามันเป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นมันจะมีเยอะแยะมีอีกมากมาย เธอก็ไปเติมเต็มไปแสวงหาตอนนี้เธอมีพื้นแล้วส่วนหนึ่ง เธอก็ไปเติมเต็มอีก เพื่อคนที่ ชอบ ที่ถนัด เธอก็ไปต่อยอดเธอได้มากคนที่ไม่เคยชอบแต่ได้เรียน2 วันนี้แล้วใจชักเป๋ๆเหมือนดีเหมือนกันนี่นะเธอก็ไปเติมเต็ม เอามาใส่ตัวเธอมากๆมันจะมีประโยชน์มาก เธอลองดูก็ได้นะครับต่อจากนี้ต่อไปเนี้ย ครูเชื่อว่าลำดับแรกกลับไปบ้านเธอเนี่ยบ้านเธอต้องเปลี่ยนภูมิทัศน์แน่เพราะเธอเรียนศิลปะไปแล้วเธอรู้แล้ววาดภาพอันนั้นตรงนั้นน่าจะอยู่ตรงนี้เธอจะปรับบ้านเธอใหม่หมด จะสีวิไลกว่าเดิม ที่นอนที่เคยไม่เคยเก็บเลยต่อไปนี้จะเก็บพับเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะจะเก็บแบบมีศิลป์ ไม่ใช่ที่กระยุ่มกระยุ่มแบบศิลป์อย่างนั้นไม่ใช่นะ ครูคิดว่าเธอต้องปรับใหม่แน่ ครูเชื่อนะครูเชื่อว่าอย่างนั้น มาข้างล่างนอกบ้านเธอเธอก็คงจะต้องมีไม้ดอกไม้ประดับดูให้มันสดชื่นสวยงาม สร้าง ความสดชื่นสร้างให้จิตใจเราเบิกบานอารมณ์เราจะได้แจ่มใส ในศิลปะมันช่วยได้หมดอ่ะครูเชื่อว่าเธอจะต้องทำได้ นะ ก็ขอฝากว่า2 วันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นก็ขอให้พวกเราไปต่อยอดของตัวเองตามพื้นฐานที่เราที่ได้รับแล้วเธอก็จะประสบความสำเร็จ ก็ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์นะครับที่ท่านได้เสียสละเวลาอันมีค่าของท่านซึ่งตอนนี้ก็คิวยาวเหยียด นะครับที่จะต้องไปบรรยายที่อื่นต่ออีกและได้ให้ความอนุเคราะห์ กับโรงเรียนบ้านหนองมะจีนซึ่งมีเด็กมากเข้าร่วมกิจกรรมในแต่ละครั้งก็จะไม่มากขนาดนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ แล้วก็ ในโอกาสนี้นะขอให้พวกเราทุกคนนะครับนั่งตัวตรงๆ หันหน้าไปทางอาจารย์ผู้สอน พนมมือ กราบแล้วบอกว่าขอบคุณครับกราบนิ่งๆพนมมือนะครับอ้าวกราบบอกขอบคุณครับด้วยกราบครับกราบ โอเคหันหน้ามาทางนี้อยากให้อาจารย์มาสอนอีกไหม ให้มาเราก็ในท้ายที่สุดก็ขอให้พวกเราเสร็จจากกิจกรรมนี้แล้วก็ให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพและนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วยก็ขอปิดกิจกรรมการอยู่ค่ายศิลปะของโรงเรียนบ้านหนองมะจีนณบัดนี้ครับขอบคุณมาก
ขอขอบพระคุณ